ขอแค่แจ้งเตือนขึ้นอ่ะกดเข้าไปดูก่อนเลย
จริงไอ้หมอนี่
นี่นะละมุดเหรอ
ใช่ ก็มณีเจ็ดแสงอะไรสักอย่างชื่อดันด้วยไง ชื่อดันอะไร
ไม่มีเกสไม่มีเกส คืออะไรอะ
หนูร้องเพลง
เอ้ยขึ้นแล้ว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 
หนูหนูร้องเพลง
คือแล้วคือแล้ว
Lonely Lonely I get some lonely
เดี๋ยวเช็ค stream ให้ก่อนนะ
แล้วคาริก็ถามว่า I guess คือใครคนในแก๊งเหรอ
สี่ร้อยเหมือนเดิมวะทำไมเป็นงี้วะ
คนไหนเนี่ย I guess
หนูก็เลยบอกว่าคนในแก๊งมีแต่ชื่อกีกี้ไม่มีเกส
อ๋อเออทำไมมันสี่ร้อยวะ ไม่เข้าใจ
ไม่หรอกช่างมันเถอะ
อืม
หนูห่มผ้าห่มแล้ว
เดี๋ยวถ้าวันมา
ดี
เดี๋ยวถ้าวันมาเดี๋ยวเคลียร์ให้
ดูดูเม้นเลยฝากดูเม้นเลย
มาเลยไอ้ไม้ไผ่
เอ้ย เลยพี่ชาย
จะใช้ลูกพิติกตลอดไปเลยปะเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวใช้ตลอดไปเลย
มงโกเล่เหรอ สมาชิกลำดับที่เท่าไหร่
ลองลองเช็คดิ เราเป็น บอง โอเอรุ่นที่สิบเอ็ด คืออะไรนี่เศร้าเลยนะถ้าเขาตอบมาว่าคืออะไรอ่ะ
อุ้ย หนูปีนอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ปีนเสาไง <laughs> เสา
อ๋อ
เสาไอ้บาส เหมือนจะไม่โหลดนะ
หนูไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์
อ๋อไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์เพื่อน เออ
โอ๊ยปีนอะไรวะ
ไอ้นี่มันโยงเข้าการเมืองเฉยเลย เศร้าวะไม่รู้จักไม่รู้ช่างมันเถอะ
เดี๋ยวลองดูลองดูเช็คดูกัน
กูโดนละ เดี๋ยวให้ปรับเขาไม่กากอะ
มา
วิสามดิ สังซัดต้องสามนะ
สอง
เอาเหรอ
เออซันแล้วก็ซัดไง อ่ะอ่ะอ่ะฮิวเลย
อืม ลูกชิ้นไปกิน
เอาไปกิน เกิดอะไรขึ้น ขอตีหน้า
ขอเก็บอันตี
คือพี่เป็นกายาเหล็กเอง
หน่อย
หน่อยขอเก็บอันตีหน่อย
ไงน้อง
เอ๊ะ
พี่เป็นกายาเหล็กเองไงน้อง
อ๋อ
อืมแม่งเตะเสากูทิ้งได้
ไอ know <laughs> เราชิดเตรียมร้องเพลงนะ
หนูไม่ได้เปิดเสียง
อ๋อ
โถเอ้ย แต่บ้านร้องนะ
อ๋อ
มาวุยก้าไปไหนวะ
เสียงชั้นซ้ำ
ห่อห่อห่อ
เออเสา
ห่อ
เอออาทิตย์
เฮ้ย ใกล้สุกเลยครับ
งือซันเดย์
จันจัน
ปี๊บปับปุ๊บปี๊บ
วันอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
เนียวเนียวเนียว
มาให้หนึ่ง
โอ้ยใครที่เราไปเดี๋ยวก็ตายหรอก ตายแน่ เราขอเก็บอันตีก่อน
หลบ
เชียร์ไปสักไกลเลยเก็บอันตีไม่ทัน เฮ้ยแคนเซิล
<laughs> แคนเซิลนะ แคนเซิลแอนิเมชัน
จริง
เอ้า
มันไม่ต้องอันตีเลยมันแค่กด E ไว้มาวิก้า
โยนไม่เตะให้เพื่อนหน่อยอ่ะ เอ้าใครยิงว่าวอ่ะ ดอกแรกใครอ่ะ
<laughs> ย้อนดูธีมดิ รู้เลยอ่ะ
เนี่ย
ตูม โอ้ย ยิ่งใหญ่อลังการ เข้าตามตอก
หมดละ
มาตีบ้าตาเลย เอาพันมายัง
ก็มาเดี๋ยวก็มา มา TikTok ก่อน
เออเอาพันอยู่ในตอตอ ผมชิดมาสวัสดีเรา
นี่ครับ
อ้าวไปแล้วเหรอ
อืม เฮ้ยแบตชาร์จโคตรไว
ดีดีดี
ลนเล่ลนเล่ อากิซัมลนเล่
อืมเก็บปู เก็บกบด้วย จับกบ หกล้มหกล้ม หมดแล้วเหรอ ฟาร์มอะไรดีวะ
หมดละ เป็น พับจี ดิ
ฮะ
เอาอยากเจอแก๊งพร้อมกันยี่สิบคนก็ไปเล่น พับจี ดิ
เออ เออจริง ฟังก่อนดีกว่า อ้าว เฮ้ย เออเออใช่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 เดี๋ยวกันนะ เพิ่งเริ่ม stream ก็จะปิด stream แล้วเหรอเนี่ย
มามา stream แค่ตีบอสนะ
บอกว่าจริง เพิ่งเปิด stream เมื่อกี้ ก็ปิดเลย ปรุงอาหาร ครับ เตะแล้วนะ
ได้ได้ได้
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ได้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 
星と深淵を目指せ。
เดี๋ยวไปนั่งตั้งค่า
無事今日の依頼。
stream ดีไหมเนี่ย เฮ้ยทำอาหารดีกว่า ไอ้น้อง มันไกลเกินไปเหรอเป็นตรงนู้นก็ได้
サプライズな味わいよ。
อยู่ข้างบนแล้วมันไม่ ขอบใจนะ
アドリブを聞かせましょう。
อย่าไป อย่าไป เฮ้ย อะไรอะ เมนูอะไรอะ อ๋อ อัตราคีสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นี้มาอีกอะ อันนี้เหลืออีกหนึ่งวันถึงจะรี อ้าว สมชิดออกไปเลยเหรอเนี่ย
พี่เราแป๊บหนึ่งแล้วก็ปรึ้งไปเลย
เออ งงเลย
เดี๋ยวต้องเตือน TikTok ว่าให้พันเต็มนะ
โอ้โห
ทำอะไรอยู่ในมุดตนดิ ปิดตลอด
ยัง แต่จะไลฟ์อะไรอะดิ
อ่ะเตือนสิเลตตอนเลย
โห ยังไม่โปรดิ ไม่กล้าเตรียม
โอ้ไม่เป็นไรหรอก ใครเขาดูโปรกันเขาดูความฮาดีกว่า
ก็ดูแบบ คนเล่นไม่รู้เรื่องอะ หมดแล้ว
インスピレーションに身を任せて。
ไม่มีทำก็เปิดตัว เอ เอฟ เค ทิ้งไว้แล้วเปิดเพลงอะง่ายๆเลย
อะไรนะ
ก็ไม่มีอะไรทำก็เปิดปล่อยตัว เอ เอฟ เค ทิ้งไว้อะแล้วก็เปิดเพลงอะ
ขอบใจนะ ไทม์แลป
เออ
มาแล้ว
ว่าไง
มาแล้ว โอ้ยขนาดผมผ้าก็ยังหนาว
ไม่ลดแอร์หน่อยเหรอ
มันเกิดใคร มันเกิดน้องฟิต เช็คอินก่อน
ตอนนี้แอร์ยี่สิบหก
ยี่สิบเก้าดิ
ยังยี่สิบแปดอยู่
เช็คอินแป๊บ
暇になるとつい何か食べたくなるんだよな。飴に果物、それとジャーキーもあるんだが、食うか？あ、あ、ね。
อืม แกงเขียวหวานปะ <coughs> มีสี่พันวะเฮ้ยสี่พันเลยสี่ร้อย
うん。あ、あ、ね。
เฮ้ยไม่ได้เช็คอินหนึ่งวันคืออะไรเนี่ยลืมเลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวอดได้เงิน เฮ้ยขำอะไรวะ
อ่านการ์ตูนอยู่
โอเค
動物の鳴き声がしたよな。
โอเคสมจิตเข้าโซนละ
おお、俺の勘違いか。
อืมเข้าโซนละ
อะไร
เข้าโซนแบบรุ่นปฏิหารย์เนี่ย
อืม
โอเคแต่นะ
แต่ยังไม่ถึงกับขั้นสุดยอดนะแบบ
ถ้าขั้นสุดยอดต้องเป็นไงเรียกเราไม่ตอบอะไรเลยอะ
ต้อง แบบขั้นสุดยอดต้องพาร่วมเพื่อนร่วมทีมเข้าเข้าโซนด้วย
อืมจริงระดับแข็งแกร่ง
ยากว่ะ
ระดับเปิดประตูอะ
พี่เองแหละ
เออ
คนนั้นคือพี่เอง
โอเค ไหนลองดิ
เห็นปะเห็นปะพี่มีตาแบบตายนี่ด้วย เมื่อกี้พี่เข้าโซนไปแล้ว
มันต้องเอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ตามองเห็นอนาคตอะนะ
暑い
เอ้
เออจุดจุดจุด
なんて
ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
なんだよな。
เอ้ยจุ๊บจุ๊บเออเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
飴に果物、
ผมจีต้องเฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บดิ
それとジャーキーもあるんだが、食うか？
อะไร
เพอเจอพูดไปเรื่อย
อะไรวะ เออ
ปิดตีมแล้วเปิดแล้วก็ปิดเลยเจอกัน
เออ